ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการทำงานนะของคณะกรรมการซึ่งเขาตั้งขึ้นมาเมื่อก่อนเนี่ยจะมีครก112ชุดสมัยที่นิติราษฎร์เขาไม่ใช่นิติราษฎร์อาจารย์วรเจตน์
ครับก็คณะนิติราษฎร์นี่แหละก็เป็นคนที่
ใช่ไหม นิติราษฎร์ด้วยส่วนหนึ่ง
แต่นั้นคลก
ปักหลัก
แต่นี้เขาเรียกว่าครยนี่คือ
ไอดงไอเดีย ฮะ
รณรงค์ใหม่
อันนี้เข้ามาถึง
นี่ยกเลิก
ช่วงการรณรงค์ให้
ตอนนั้นแก้
ไม่ใช่แก้อันนี้ยกเลิกเลยฮะ
อันนี้เป็นครย
อ้าว
เนี่ยคือยกเลิก
เขาตั้งชื่อว่าคณะรณรงค์ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112คราวนี้เขาทำเว็บไซต์ขึ้นมาซึ่งมีชื่อจำง่ายๆ
ให้คนลงชื่อ
ก็ให้คนลงชื่อ no112.org ปรากฏว่า
โดนบล็อกฮะ
เว็บโดนบล็อกซึ่ง
โดนบล็อก
เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยใช้เฟซใช้อะไรเนี่ยไม่โดนบล็อกใช่ไหมแต่อันนี้โดนบล็อก
เขาบอกว่าปรากฏว่ามันโดนบล็อกกับ ผู้ให้บริการบางรายแต่บางรายยังเข้าถึงได้
อ๋ อใช้เป็นวิธีนั้น
หมายถึงว่าเราใช้เน็ตของใคร
อ๋อแล้วแต่
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว อันนี้มันผิดกฎหมายสิ หมายถึงว่าการบล็อกเนี่ย
การบล็อกใช่ไหม
เพราะถ้าคุณบล็อกเนี่ยคุณต้องใช้คำสั่งศาล
แต่อันนี้มันขึ้นสัญลักษณ์ของกระทรวงดี
ใช่ไหม นี่เขาไปขอเนี่ยใช่ไหมเขาไปขอดูคำสั่งศาล ที่ครยเนี่ยไปยื่นหนังสือเนี่ยเพื่อจะขอดูคำสั่งศาลใช่ไหมฮะว่า
อ๋อ
ถ้าคุณบอกว่าเนื้อหานี้ถูกระงับเนี่ยว่าด้วยการพรบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยหรือพรบการพนันพรบการพนันวะคือถ้าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยคือ มันต้องมีคำสั่งแล้วก็
มัน ถูก
ต้องขออนุมัติต่อศาลใช่ไหมฮะคือ
คือมันไม่ใช่จู่ๆดีสั่งได้
มันไม่ใช่ว่าสั่งได้ กรรมการกลั่นกรองข้อมูลเนี่ยนะฮะมันจะต้องไป เห็นว่ามีข้อมูลที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยให้รัฐมนตรีเห็นชอบแล้วก็ไปยื่นคำร้องขออนุมัติต่อศาล แล้วในชั้นศาลจะต้องเปิดโอกาสให้เจ้าของข้อมูลบนเว็บไซต์มีโอกาสได้โต้แย้งคัดค้านได้
เขา
อันนี้มันข้ามขั้นเขาบอกข้ามขั้นข้ามกระบวนการเขาขอถามว่าตกลงแล้วคุณใช้อำนาจโดยชอบหรือเปล่า
ไปยึด เขา ครับเขาไปยื่นหนังสือที่ดีนะฮะที่อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่อขอเข้าพบรัฐมนตรีเลยนะฮะต้องการสอบถามเรื่องนี้พี่ตึกคือเวลาคุณเข้าไปดูเว็บนี้มันจะขึ้นมาเชื่อมไปถึงเป็น ว่าความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็มีสัญลักษณ์แล้วก็ชื่อของกระทรวงดีขึ้นมากำกับในเวลาเข้าไปดูตรงที่บล็อกเพราะฉะนั้นเขาก็ตีความเลยว่า เขาย่อมตีความว่ามันเป็นฝีมือของกระทรวงดีเพราะมันขึ้น
คือมัน
ใช่กระทรวง
สัญลักษณ์กระทรวง
ความหมายก็คือว่ามันไม่ใช่รัฐประหารไง
DES เนี่ย มันออกคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไป260คำสั่งนะฮะแต่ไม่ได้อ้างอิงศาล
มันต้องคำสั่งศาลนะ มันต้องใช้ศาลนะ
ไม่แต่ว่ามันก็มีนะแต่เวลาคุณเข้าไปเว็บที่โดนบล็อกเนี่ยมันจะขึ้น DE นะมันจะขึ้น
ฮะ ขึ้น
มันขึ้น DE
โยงไป
DE แต่ว่าจริงๆมันต้องใช้คำสั่งศาล
แต่ DE ต้องขอคำสั่งศาล
อ๋องั้นอันนี้เขาต้องการดูว่าคำสั่งศาลอยู่ไหน
ใช่
โอเคก็ไม่รู้ว่าเรามีเสียงของกลุ่มประชาชนกลุ่มนี้ลองฟังดูเขานิดหนึ่งครับ
กระทรวงแทบจะไม่ทำงานหลักในแง่ของการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ แต่กลับมุ่งที่จะไปปิดกั้นเว็บไซต์ หรือ เว็บที่มีการแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ เว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์ที่มีส่วนร่วมทางการเมืองคือ www.no112.org นะครับ ซึ่ง เชิญชวนให้ประชาชนร่วมลงชื่อ ในการที่จะ เสนอกฎหมาย เพื่อมีการแก้ไขแล้วก็ยกเลิกมาตรา 112 ที่เป็นกฎหมายล้าหลัง แล้วก็เป็นกฎหมายที่ควบคุมจำกัดเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น ของประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการของเราเป็นกระบวนการของการมีส่วนร่วมทางการเมือง ซึ่ง กระทรวงดีได้ไปปิดกั้นการมองเห็นนะครับ บาง ค่ายของ การ ก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับ เช่นค่าย AIS แต่ค่าย DTAC กับ True อื่นๆเนี่ยถูกปิดกั้นนะครับ เราจึงคาดหมายว่ากระทรวงดีได้ใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเข้าไปทำให้มีปัญหาในการที่ประชาชนจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นเสรีภาพพื้นฐานของพวกเรา แล้วก็เป็นการมีส่วนร่วมทางการเมือง และก็การแสดงออก อย่างสันติวิธีนะครับ
สมยศพฤกษาเกษมสุขนะฮะซึ่งเคลื่อนไหวคุณสมยศนี่ไม่ธรรมดานะท่านนายกรัฐมนตรีจริง ๆ แล้วคนก็ตามท่านทุกวันเพราะว่าเผลอๆอาจจะเหลือ เพียงแค่ ไม่ถึงสัปดาห์หนึ่ง
จริงอ่ะ
เมื่อวานนี้ท่านไปงาน
ทำไมคิดกันขนาดนั้น
ฮะท่านไปงานเป็นพิธีมอบรางวัลนะครับบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์คราวนี้จัดที่ Royal Paragon Hall นะครับก็เป็นงานใหญ่เมื่อวานนี้จัดตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นเนี่ยท่านนายกเข้าไปเป็นประธานมอบรางวัลการประกวดบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์คราวนี้ตอนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปถึงในงานเนี่ย ในงานเขาเปิดเพลงสู้เพื่อแผ่นดินนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมไม่ได้เคยติดตามเนี่ยคุณชูวัฒน์สู้เพื่อแผ่นดินเนี่ย เป็น ประพันธ์นะฮะคำร้องโดยท่านนายกนะฮะพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ประพันธ์ นะฮะท่านไม่ใช่แค่เก่งในการบริหาร ท่านประพันธ์คำร้องเนี่ยบทเพลงได้ด้วยแล้วเสร็จแล้วท่านนายกก็เลยได้โบกมือนะฮะอัธยาศัยดีกับผู้มาร่วมงานแล้วก็กล่าวว่า
ตอนนี้ทหารแต่งเพลงกันเต็มไปหมดแล้ว
คิดว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้มีหัวใจดวงเดียวกัน นะฮะก็จิตวิญญาณร่วมกันนะฮะท่านนายกก็มีความสุขเมื่อวานนี้อย่างมากนะฮะเข้าใจเรามีบรรยากาศช่วงที่อยู่ในงานด้วยแล้วก็ท่านก็มีความรู้สึก
แล้วอื่นด้วยใช่ไหม
อันนี้คืองาน20
ตื่น
ล้านที่
ใช่
ท่านพิภพบอก
อ๋อที่ เท่าพิภพเนี่ยไปว่าในวันเดียวกันที่เขาจัดอีเวนต์เนี่ยนะ
ฮะ
ปะโถเอ้ย โอเคลองฟังฮะท่านนายกฮะ
ผมมาห้องนี้หลายครั้งนะครับในการจัดงานแต่วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะที่สุด นะในห้องนี้จำนวนมากก็คงเป็นกองเชียร์ด้วยอะไรด้วยที่มาในวันนี้แต่ทุกคนได้มาร่วมกันฟังเพลงอันไพเราะการแสดงออกของเยาวชนของเรา ในแต่ละอายุแต่ละวัยแต่ละชั้นเรียน ก็แสดงเห็นว่าประเทศไทยเรายังมีอนาคตอีกไกลนะครับอย่างที่ผมว่า เรามีวันนี้ มีลุงแก่ๆยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหนุ่มสาวอยู่ข้างหลังมีเด็กๆอยู่ข้างหลัง เราอยู่ได้ครับ วันนี้เราก็ได้รับฟังเพลงได้รับถ่ายทอดความรู้สึกที่ดีจากนักร้องนักแสดง นะครับแล้วก็เห็นถึงความสุขเห็นได้ยินเสียงหัวเราะเสียงปรบมือ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของผม ที่ผมได้มีโอกาสฟังเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็ได้เห็นการแสดงออกของท่าน ในวันนี้ครับ
รัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าขอฟังเสียงปรบมือจะร่วมมือกันไหมจากนั้นผู้ที่มาร่วมงานก็พร้อมใจกันปรบมือนายกจึงกล่าวต่อว่า คิดว่าคนอีกหลายล้านคนมีความเห็นเช่นเดียวกันขอฝากไว้ด้วย ฝากประเทศไทยไว้ในมือของพวกเรา
ก็ ฮะ
จิตใจเดียวกันนะฮะ ครับ
จะไปแล้วเหรอ
ผม
ยัง
ย
พอแล้ว
เดี๋ยว
ังผมไม่เชื่อ
พี่พาดหัวเลยพี่
ผมไม่เชื่อ
มาลืนเนี่ยพี่พาดหัวเลยผมพอแล้ว
ไม่ยัง
ผมไม่เชื่อ
แหม มันไม่อัตโนมัติขนาดนั้น
อันเนี้ยเพื่อจะอยู่หรือเพื่อจะออก
เพื่อจะอยู่
ท่านไม่ไปไหน
ดูคุณจุรินทร์วันก่อนไงก็เลยต้องทำบ้าง
คราวนี้
จุลินน้ำตาซึมลงบ้างเตย
สะอื้นเหมือนกัน
ไม่แต่คืออย่างนี้ท่านนายกคือเมื่อวานนี้ก็เป็นที่เขา
คือ ครับเนี่ยเดี๋ยวก็ประยุทธ์ก็แบบว่าเดี๋ยวใครแบบ พอถ้าพี่ภพไปพูดเรื่อง20 ล้านเดี๋ยวประยุทธ์ก็ตอบโต้
เดี๋ยวท่านเขาก็โดนว่าไปแซะผิดวัน
ประยุทธ์ก็ตอบโต้เนี่ยบอกทุกสมุทัยนิโรธมรรครู้จักป่ะ
นี่
เหมือนกับไฟแพงอ่ะ
ครับครับจำได้จำได้จำได้
สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ
ครับครับ
ผมจะบอกว่าเวลาคุณดูภาพประยุทธ์พูดในเวทีเนี่ยคุณคิดว่ามีใครแทนประยุทธ์
นี่ไงพี่ถึกกลับมาให้เราจนมุมเรื่องนี้อีกแล้วให้เรายอมรับ
ในทางการเมืองนะผมไม่ได้พูดในทางกฎหมายแล้วผมพูดในทางการเมือง
ครับ ในทางการเมือง
ระบอบอำนาจนี้เนี่ย ต้องการผู้นำอำนาจนิยมที่แข็งกร้าวแล้วก็แบบเนี่ยแบบทำตัวแบบประยุทธ์เนี่ยใช่ป่ะ
อ่า
ซาบซึ้งหลั่งน้ำตาเวลาเนี่ยแล้วก็แบบพร้อมจะปราบทุบ
อืมอืม อืม
ไอ้พวกสามนิ้วไอ้พวก
อ๋อคือประวิตรอารมณ์นี้ก็ไม่ได้
คือ ประวิตรไม่ได้
อ่า
มันแปลว่าถ้าคุณไม่มีประยุทธ์เนี่ยระบอบอำนาจที่ดำรงอยู่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนตัวปรับตัวในการประนีประนอมกับสังคม
อ่าโอเค
ซึ่งคุณจะปรับตัวประนีประนอมไหมถ้าคุณปรับตัวประนีประนอมได้คุณก็ต้องใช้ประยุทธ์กันต่อ
เข้าใจแล้วพี่ถึงวิเคราะห์ว่าถ้ายังไม่เนี่ยยังไงประยุทธ์ก็ยังมีความสำคัญ
คือถ้าคุณเปลี่ยนถ้าไม่มีประยุทธ์แล้วเนี่ยมันจะต้องไปสู่การปรับตัวประนีประนอมอันนั้นคือสิ่งที่ มันเป็นคำถามไงว่าตกลงแล้วจะเลือกทิศทางไหนกัน
อ่าฮะโอเคเข้าใจ
สำหรับผมอะ
ก็เลยนำมาสู่ความเป็นจริงที่ว่าเผลอๆสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะ เข้าใจแล้วพี่ถึกชงประเด็นมาให้เราคิดว่าสัปดาห์หน้ามันจะจบลงอย่างไร
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีความเบื่อได้เหมือนกันระบอบอำนาจนิยมบ้านเราชนชั้นนำมันก็เบื่อได้เหมือนกัน
ไอ้ เบื่อกันหมด ไม่เบื่อกันหมด
ใช่ ก็ได้แต่ว่า
ไม่ก็วันนั้นก็มีนัก
แต่
ปัญหา
วิชาการ
เขาจะเดินทิศทางยังไง
คือ จะอยู่อย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆเมื่อไหร่
ก็บรรดาแบบผู้ดีมีจริยธรรมในสังคมอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็พอแล้วว่ะคนเนี้ยเข้าใจผมป่ะ
ใช่
ใช่แต่ผมบอกว่าถ้าผมเปรียบเทียบให้ชัดผมถามนะ
คือแบบ
ถ้าคิดแบบระบอบอำนาจนิยมที่คิดว่ามันจะต้องมีคนแข็งกร้าวเป็นผู้นำแล้วก็แบบว่าทุบกำปั้นกำปั้นเนี่ยคุณคิดว่าใครจะมาแทนประยุทธ์
อืม อ่า
ผมนึกภาพผมเห็นแต่บิ๊กแดงอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นป่ะ ใช่
อย่า
ซึ่งคุณ
ซึ่งยังไม่มี
ชงนะ
จะเอางั้นไหม
ที่มา ต้องรัฐประหารอย่างเดียว
อย่ายั่วความต้องการนะซาดิสอยู่
เฮ้ยได้
ไม่ได้
แกเป็นนายกคนนอกได้เพราะครบอีก2 ปี
คนนอกคนนอก ใช่
ตุลาแกเป็นได้แล้ว
แต่ว่า มันก็เหมือนมันก็อีหลอบเดิมไง
ใช่ไง
ฮะมันไม่ได้ไปไหน
คำถามนี่ผมไม่ได้พูดเรื่องตัวบุคคลผมกำลังพูดให้เห็นว่าแนวทางอ่ะ
เอาแบบไหน
แนวทางของการที่จะอยู่กับประชาชนเนี่ยอยู่แบบไหน
โอเคโอเค
แนวทางอยู่แบบประนีประนอมหรืออยู่แบบแข็งกร้าว มันมี2แนว
งั้นถ้ายังเป็นแนวนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังจำเป็นต้องเป็นคนนี้อยู่